สวัสดีครับ พบกับหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎและผู้ที่เกิดลัคนาราศีกรกฎทุกท่านครับ ก็เป็นช่วงสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่พวกเราจะต้องมานั่งทบทวนกันนะฮะกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทั้งปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับ เราทบทวนเสร็จแล้วเราก็ต่อยอดไปสู่การวางแผนนะครับ การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตในปีหน้าต่อไปนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวหมอเหลี่ยมนะครับจะมาทำนายนะครับ บอกเรื่องราวสิ่งที่ควรระมัดระวังนะครับ สิ่งที่ ควรจะทำในช่วงของ สิบห้า วันนี้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เรื่องเด่นๆนะครับของครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็คงจะเป็น ช่วงเวลาของการได้สำรวจตัวเองอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะชาวราศีกรกฎจะได้สำรวจตัวเองนะครับสำรวจตัวเองเรื่องอะไรบ้าง เรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับ นั่นหมายความว่าจะใช้เวลาในการวางแผนชีวิตว่าจะไปยังไงต่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินนะฮะก็คือจะเด่น หมายความว่าเราจะ ได้ใช้เวลานะครับในการทบทวนสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะฮะการเงินกับกับชีวิตของเรานั่นแหละแผนของเราว่าเออ ช่วงนี้การเงินเราถ้ามีเงินเข้ามาเราจะทำอะไรนะครับเราจะวางแผนใช้อะไรนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีทิศทางที่เขาเรียกว่าคล่องตัวขึ้นดีขึ้นนะครับรายรับรายจ่ายนะครับรายจ่ายจะอาจจะลดลงแล้วก็มีรายรับที่มากขึ้นนะครับเรียกว่าได้หายใจหายคอได้ดีขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะครับ ในเรื่องของตัวเองก็จะนำพาตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นใครที่มีปัญหาสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเราเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการมีวาสนาบุญวาสนานั่นหมายความว่า ไม่ว่าเราจะมีเรื่องร้ายยังไงก็ตามเราจะดวงตกอะไรก็ตามนะครับมันจะมีการพยุงแล้วก็ นำสู่ให้รอดพ้นออกจากปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครมีความทุกข์มีอะไรนะครับชาวราศีกรกฎนะครับไม่ต้องกังวลนะครับช่วงนี้ท่านเขาเรียกว่าช่วงมีดวงการพยุงตัวหรือว่าการยกตัวนะครับเรียกว่ามีบุญบารมีนะครับเพราะฉะนั้น สบายใจได้สำหรับชาวราศีกรกฎครับการเงินก็ถือว่าดีเข้ามากกว่าออกนะครับในช่วงของสิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ อื่นๆนะครับก็จะมีในเรื่องของ อ่าถ้าสิ่งที่บอกว่าชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังก็คงจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะครับบ้านนะครับรถต่างๆเนี่ยอาจจะนำพามาซึ่งของอ่าปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายจ่ายเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของคนในครอบครัวนะครับเจ็บป่วยหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะนะฮะทรัพย์สินประเภทที่เป็นอ่าพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่าอะไรพวกนี้มันจะเกิด การที่ต้องซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับคอนโดต่างๆนะครับหรือว่ารถลานะครับต้องตรวจสอบสภาพให้ดีเพราะว่าก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรเอ่ยเรื่องของอุบัติเหตุได้นะครับขับรถก็ต้องระมัดระวังมีสตินะครับช่วงนี้รถรถเดินการใครเดินทางด้วยรถยนต์ต้องระมัดระวังนะครับต้องใช้สติดีๆอย่าใจร้อนนะครับ ครอบครัวนะฮะครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าพ่อแม่นะครับอันนี้ต้องดูแลอาจจะมีการเจ็บป่วยได้นะครับคนรอบข้างแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ต้องดูแลหรือว่ามีปัญหาได้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะในเรื่องของอ่าการเดินทางนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะครับ ทั้งใกล้และไกลนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าบอกไปแล้วดีแน่นอนนะครับในเรื่องของปัญหาอุปสรรค ครอบครัวนะฮะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหากับ สิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรแบบนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการเข้ามาพยายามที่จะทำให้เราเกิดปัญหาได้อย่างเช่นผมบอกอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับหรือว่าเรื่องของคนในบ้านหรือว่าทรัพย์สินเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับระมัดระวังก็อาจจะทำบุญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎอันนี้มีจุดที่จะต้องระวังนะครับแต่สุดท้ายแล้วไม่ต้องกังวลเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าชาวราศีกรกฎนั้นมีบุญหนุนนำคุ้มอะไรว่าค้ำจุนนะครับความค้ำจุนหนุนนำก็เอาตัวรอดไปได้นะครับ ในเรื่องของตัวเองล่ะตัวเองเจ็บป่วยมีไหมนะครับตัวเองเจ็บป่วยเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของเดินระมัดระวังนิดนึงนะครับเท้านะครับหรือว่าการเคลื่อนไหวเคล็ดขัดยอกนะครับต้องระมัดระวังจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับก็ ระมัดระวังนะครับก็จะมีเท้าเตะนู่นเตะนี่บ้างนะครับอ่านะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรเรื่องของคนรักหรือว่าความรักนะครับชาวราศีกรกฎนะครับไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ยกเว้นแต่ คนที่ สานสัมพันธ์มาช่วงหนึ่งแล้วนะครับเรียกว่าสานสัมพันธ์มาช่วงแล้วมีคนรักมีอะไรอาจจะมีข่าวดีเรียกว่าขยับความสัมพันธ์มีมีข่าวดีนะครับแต่งงานอะไรมั่นหมายนะครับหรือว่ากระชับความสัมพันธ์นะครับขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนจากคนรู้จักคนคุยไปเป็นแฟนอย่างเป็น เต็มตัวนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในสถานะที่พูดคุยหรือว่ารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะส่วนคนโสดก็อาจจะยังไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ พบเจอใครที่ถูกใจหรือว่าขยับความสัมพันธ์อะไรอย่างรวดเร็วคนโสดนะครับสำหรับคนที่มีแฟนคนที่อะไรเงี้ยอาจจะมีการขยับความสัมพันธ์ได้ ก็เป็นในเรื่องของความรักในในในมุมที่ดีแล้วก็มีโชคลาภนะครับโชคลาภจากคนรักนะครับจากสิ่งที่เรารักจากเอ่อ สิ่งที่จากสิ่งที่เรารักนะครับ หรือคนรักจะให้โชคให้ลาภสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ โดยรวมภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดวงแข็งนะครับ ดวงดีนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ โชคลาภมีจากคนรักนะครับขอบคุณครับ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนะครับ ทุกท่านนะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะเจริญหน้าที่การงานนะครับ การเรียนนะครับ ประสบความสำเร็จไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ และแน่นอนครับรวยๆเฮงๆปังๆมีโชคลาภรับปีใหม่นะครับ ผมหมอเหลี่ยมฝากนะครับ ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อติดตามคอนเทนต์ต่อไปในปีหน้ารับรองว่าหมอเหลี่ยมจะกลับมากับพร้อมกับคอนเทนต์ดวงนะครับ มาเสิร์ฟทุกท่านแน่นอนครับ สวัสดีครับ